สวัสดีครับ ผมจิว siamwatercraft นะครับ และสำหรับคลิปนี้เราจะพามารีวิวเรือสายสปอร์ตที่ขับและเลี้ยวได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งนักแข่งจากทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับเลยกับรุ่น SEADOO RXP X 300 และจุดเด่นของรุ่น RXP-X 300 นะครับนั่นก็คือท้องเรือนะครับ ซึ่งรหัสท้องเรือเนี่ยเป็นรุ่น T3R นะครับ ซึ่งจะมีระบบ shark grille ทำให้การเลี้ยวเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบ ไฟเบอร์ทั้งลำมีความแข็งแรงนะครับ ความยาวตัวเรือนะครับอยู่ที่ 332 เซนติเมตรนะครับ และน้ำหนักตัวเรือโดยรวมนะครับอยู่ที่ 354 กิโล ซึ่งค่อนข้างจะน้ำหนักเบามากๆนะครับ และในส่วนของสเปคเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Rotax 1630 cc ACE นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ supercharge 300 แรงม้า ซึ่ง0ถึง100เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 3.8 วินาที top speed ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 70 ลิตร และสปอนซอนด้านหลังนะครับ จะเป็นสปอนซอนแบบสปอร์ตนะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อ RXP-X 300 โดยเฉพาะ ส่วนวัสดุด้านบนก็ยังเป็นแบบไฟเบอร์กลาสนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดฝาหน้าด้านบนเนี่ยเขาจะทำมาเป็นวัสดุแบบพลาสติก ABS ซึ่งมีความน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับ การเปิดชุดเก็บของด้านหน้าเราสามารถ เปิดขึ้นมาลักษณะแบบนี้ได้ เราก็สามารถ ใส่สัมภาระจากด้านหน้าด้านนี้ได้นะครับ ในส่วนของถัดมาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราเติมน้ำมัน ซึ่งเขาจะทำมาให้อยู่ด้านหน้าลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถเปิดปิด ในจุดเก็บของนี้ค่อนข้างจะง่าย รวมถึงกระจกตรงนี้เขาจะทำมาเป็นค่อนข้างเป็นสีเงานะครับ และชุด handlebar นะครับออกแบบมาเพื่อ นักแข่งโดยเฉพาะ ในส่วนของเบาะ RXP นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา ซึ่งเป็นเบาะแบบ Ergo Lock นะครับ ซึ่งสามารถปรับระดับได้ให้กระชับกับผู้นั่งนะครับ และชุดเก็บของด้านหน้านะครับ ก็จะสามารถใส่ที่เก็บโทรศัพท์ได้ เป็นที่เก็บโทรศัพท์แบบกันน้ำ 100% นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มด้านหลังนะครับ ก็มีขนาดใหญ่นะครับ และสามารถ ใส่สัมภาระได้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า หรือว่าจะเป็นถังน้ำมันสำรอง เขาจะมีจุดลิงคิวมาให้ สำหรับใครที่ต้องการเอาเรือรุ่นนี้นะครับ ไปขับขี่แบบ touring และซ้อน 2 คน สามารถใส่เบาะเสริมตรงนี้และให้นั่ง 2 คนได้นะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้นสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ และในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็น cover ของ IBR นะครับ รวมถึงถ้าใครต้องการติดบันไดเราก็สามารถ ใส่เสริมได้เลยโดยที่เพียงแค่ใส่น็อตเข้าไปนะครับ2จุดด้วยกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีตัวฐานมาให้เลย ในส่วนของฟังก์ชันหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ 7.8 นิ้ว เชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟนจะมีมาให้ด้วยกันถึง 2 จอ ในส่วนของระบบเครื่องเสียงเป็นแบบ Audio Bluetooth Premium ซึ่งกันน้ำ 100% สำหรับโหมดการขับขี่ให้มาด้วยกันถึง 3 โหมด นั่นคือโหมด Touring Eco และ Sport นอกจากนั้นยังมีระบบ VDS มาให้อีกด้วย และระบบคันเร่งแบบไฟฟ้า รวมถึงระบบ IBR ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ SEADOO นั่นก็คือ Intelligent Brakes and Reverse และยังมีโหมดการขับขี่แบบ Cruise Control มาให้รวมถึง Slow Mode อีกด้วย และยังมีระบบ Launch Control มาให้เพียงแค่คุณใช้ปุ่ม VDS กดพร้อมกัน 2 ครั้ง ช่วยในเรื่องของการออกตัวซึ่งจะปรับ trim อัตโนมัติสำหรับโหมดด้านขวานะครับ จะเป็นโหมดที่ควบคุมหน้าจอทั้งหมด รวมถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับสำหรับหน้าจอนะครับ มีบอกอะไรบ้าง ด้านซ้ายสุดนะครับ จะบอกในเรื่องของน้ำมันนะครับ รวมถึงทิศนะครับของเรือ แล้วก็รวมถึงการเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยสามารถวิ่งได้กี่กิโล เราก็จะบอกตรงนี้นะครับ ชั่วโมงการใช้งานนะครับ รวมถึงระบบ VDS โดยการปรับจากตรงนี้นะครับนี่จะขึ้นมา หัวเรือสูงหรือหัวเรือต่ำเราสามารถปรับจากมุมนี้ได้เลยนะครับ ระบบความเร็วนะครับ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นไมล์ได้นะครับนาฬิกานะครับบอกในเรื่องของเวลา รอบเครื่องยนต์นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Setting นะครับ เข้ามาในฟังก์ชันแรกจะเป็นในเรื่องของการปรับนาฬิกา รวมถึงวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราสามารถปรับ Add Phone เข้าจากฟังก์ชันนี้ได้เลย Custom เข้ามานะครับ จะปรับช่วยในเรื่องของเวลาที่เราเติมน้ำมันไปแล้วครับ เราอยากรู้ว่าเรือของเราวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ รวมถึงเราสามารถปรับเป็นนาทีได้นะครับ ก็จะเป็น minute ตรงนี้ แต่ลำนี้ผมเลือกที่จะปรับเป็นกิโลเมตรนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ about เราจะมาดูข้อมูลตัวเรือทั้งหมดในฟังก์ชันนี้นะครับ ออกมาและอีกอย่างหนึ่งที่มีมาให้นั่นคือ fault code เวลาที่เรือมีปัญหานะครับ เราสามารถกดเพื่อเช็ค fault code ได้นะครับ ว่าตอนนี้เรือเรามีปัญหาอะไรก็จะเช็คจาก fault code ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ อันดับแรกเราต้องเข้ามาที่แอป BRP Go ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถเสียบสายเข้ากับ USB และต่อโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โดยการเชื่อมต่อ ลักษณะหน้าจอนะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อเข้าฟังก์ชันได้เลยนะครับ จะเข้ามาที่หน้า Navigator นะครับ ก็คือการนำทาง เราสามารถกดปุ่มโอเคเข้าไป แล้วก็เราก็สามารถเลือกได้เลย ตรงนี้เราจะบอกตำแหน่งนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กันตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่ Go เพื่อเริ่มการเดินทางได้ นะครับ กด Start นี่เพื่อเริ่มการเดินทางทุกอย่างนะครับ จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนและบริเวณใกล้ๆเราเลยจะมีร้านอาหารอะไรบ้างก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนี่คือการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟนของ SEADOO ซึ่งเป็นแบบฉบับของ SEADOO เท่านั้นนะครับการใช้งานโดยที่เราไม่ต้องไปติดอุปกรณ์อะไรเสริมเพิ่มได้เลยเพียงเท่านี้คุณไปขับขี่โดยที่ไม่หลงทางแน่นอน สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะพามารีวิวเจ็ตสกีรุ่นอะไรอีกก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ